ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ช่วง preview unit ใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาคืนนี้นะครับผมและเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจาะลึกรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ปล่อยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นอัปเดตที่ใครหลายๆคนรอคอยแล้วก็ให้ความคาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าผู้พัฒนาเนี่ยใช้เวลาในการทำส่วนของตรงนี้ค่อนข้างนานหายไปนานเลยนะครับ episode ที่ 73 Part 1 อย่างแรกเลยนั่นก็คือ unit อัปเกรด Surveillance Camera Woman ครับผมขอเริ่มจาก unit ก่อนนะ เพราะว่า unit เนี่ยผมค่อนข้างสนใจ 2 ตัวเลยนะครับ เพื่อนๆเขาเป็นผู้สานต่อเจตจำนงของพี่คิริโตะแมนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะมีความสามารถที่ดีมากๆภายในเกมนะครับเพื่อนๆ ความสามารถตรงนี้ครับในการใช้คาถาโจมตีเนี่ยคาถาที่ติดหนามเนี่ยเพื่อนๆ จริง ๆ มันคือไม้ดูดซ่วมนั่นแหละ ไม้ดูดซ่วมที่ติดหนามนะครับมีความสามารถพิเศษในการโจมตีแบบ slow ด้วย แต่ที่เราไม่เห็น slow ก็เพราะว่า toilet ตายก่อนตลอดนะครับแต่ว่า cooldown เห็นไหม cooldown เขาค่อนข้างนานนะ เท่าที่ผมลองนับดูอยู่ที่ประมาณ 3 วินะครับในช่วงต้นเกม แต่ว่าช่วงท้ายเกมถ้าเราอัพ max แล้ว cooldown เขาจะเร็วมากนะครับ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็น minigun หรือว่าเป็น Surveillance เนี่ยเพื่อนๆ cooldown เขาเร็วอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวอัปเกรดเข้ามา เขาก็จะต้องมี cooldown ที่เหมือนกันกับตัวก่อนหน้านี้อย่างระดับ Legend หรือว่า Epic นะครับ จุดขายของเขาหลักๆ เลยน่าจะเป็นในเรื่องของ cooldown เร็วนี่แหละสำหรับ unit ตัวนี้บวกกับรัศมีการโจมตีที่กว้างมากๆนะครับพออัปเกรดแล้วก็จะมีปืนเพิ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆ ถ้าจากปืนก็จะเป็นเลเซอร์มี 3 รัศมีการโจมตีนะฮะหรือว่า 3 รูปแบบ แต่เรื่องของการอัปเกรดผมไม่แน่ใจนะ ว่ามีกี่ขั้นครับ ถ้าสมมุติทำออกมามีแค่ 3 ขั้น ในการเล่น unit ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ยากมากๆเพื่อนๆ เพราะเราจะต้องใช้เงินในการอัปเกรดเยอะนะครับ แต่ผู้พัฒนาเขาทำมา 5 ขั้นโอเค แบบนี้ถือว่าได้อยู่ เราค่อยๆทยอยอัปเกรดไปไม่ใช่การอัปเกรดแบบก้าวกระโดดนะครับ ลองมาดูในส่วนของ status กันบ้างครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมไปหามานะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากผู้พัฒนาครับ pro player เนี่ยเขาคาดเดากันเอาไว้ว่าในส่วนของ status ครับเขาจะมี damage อยู่ที่ 1,500 รัศมีการโจมตี 55 cooldown 0.2 และมี DPS อยู่ที่ 25,000 ถึง 28,000 ครับ อันนี้เขาคาดเดากันเพื่อนๆ และเรานำมาเปรียบเทียบกับ unit ก่อนหน้านี้ที่ถูกอัปเดตเข้ามาครับ อัปเกรด Mech Cameraman ครับ ผมว่าใช้ได้นะ น่าจะเดาค่อนข้างแม่นเลยครับสำหรับ pro player ที่เขาคาดเดากันเนี่ยเพื่อนๆ มันยังอยู่ในธีมที่เป็นระดับ mythic และให้สุ่มฟรีอยู่ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มันไม่ใช่แค่ดูในส่วนของ status อย่างเดียว มันจะต้องดูในความสามารถพิเศษอื่นๆด้วย เนื่องจากว่าเขามี slow แล้วหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆ ผมคิดว่าน่าจะมีอย่างเช่นการป้องกัน stun อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันสำหรับ unit ตัวนี้ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาภายในเกมนะครับ ถัดมาเป็น Toilet สุดโหดที่อยู่ในโหมดถูก nerf กับ Scientist Mech ครับผมต้องบอกว่า Toilet ตกตัวนี้เนี่ยถูกอัปเดตเข้ามาใน Toilet Tower Defense ตัวแรกภายในเกมครับผมที่เป็น Toilet แต่อยู่ฝั่งเราก็คือเป็น unit นั่นเองเพื่อนๆและเป็น unit โปรดของผมอีกหนึ่งตัวเลยนะครับนี่อาจจะเป็นลูกรักของผมก็ได้ภายในอนาคตนะครับความสามารถจะเป็นยังไงไม่รู้แต่โดยภาพรวม character ผมชอบมากๆเพื่อนๆเขามีความเป็นเอกลักษณ์มากอ่ะคือจะบอกว่ามันน่ารักไหมก็นิดนึงนะครับผมจะบอกว่ากวนไหมก็มากเลยนะครับผมเป็น unit ที่มีความกวนมากๆเพื่อนๆเราลองมาดูในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีกันก่อนนะครับลองสังเกตดูดีๆเราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับผมว่าแอนิเมชันการโจมตีของเขาเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ Camera Spider มากๆครับใช่แล้วครับผมเพราะผู้พัฒนาเขาถอดแบบออกมาจาก Camera Spider นั่นเองครับแต่ในส่วนของ movement หรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยแตกต่างกันนะครับผมของ Camera Spider โมเดลในตอนนั้นเนี่ยจะแข็งหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ผู้พัฒนาทำออกมาก็จะเป็นเรียบๆเลยครับผมเดินไปโจมตีปกติเลยแต่ของเจ้า Scientist Mech เนี่ยมีการขยับ movement ให้เหมือนกับเนื้อเรื่องมากขึ้นหรือว่าต้นฉบับจากคุณดาฟักบูมนะครับเห็นไหมตัวเขาแบบจะใสๆหน่อยนะครับทีนี้ถัดมาในเรื่องของ status อันนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่า pro player เนี่ยเขาไม่ได้เดากันนะครับไม่รู้ว่าจะเดายังไงซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้จะเดายังไงเหมือนกันนะครับ <laughs> คือมันยากอ่ะเพื่อนๆการโจมตี3รูปแบบ3รูปแบบแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะเหมือนกันกับ Camera Spider ไหมนะครับผมแต่ผู้พัฒนาเขาก็บอกแล้วว่าความสามารถเนี่ยมันจะโหดกว่า Camera Spider มากๆ Camera Spider เป็นตัวให้สุ่มในกล่องนะครับผมแต่ของ Scientist Mech เป็นตัวที่ใช้ Robux ซื้อนะครับอันนี้ผมเดานะแต่คิดว่ายังไงก็น่าจะใช่ใช้ Robux ซื้ออย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเราลองมาดูกันใน shop ตรงนี้นะครับผมก่อนหน้านี้เรามีอัปเกรด Camera Spider ครับส่วนอัปเกรด Camera Spider เนี่ยเป็น Movable การโจมตีแบบ Splash ครับแต่ตัว Scientist Mech ผู้พัฒนาเขาไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับผมว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันเป็น splash ไหมแต่ถ้าเราดูในเรื่องก็เป็นโจมตีปกติเลยนะครับผมเป็นการใช้เลเซอร์ยิงมันก็อาจจะเหมือนกับ Camera Spider ก็ได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของ status เข้าไปให้โหดกว่า 3 เท่าทีนี้เรามาดูกันไล่เรียงจาก status นะครับของเจ้า Camera Spider เป็นหลัก damage ของ Camera Spider เนี่ยอัพ max แล้ว 900 นะครับ ถ้าโหดกว่า 3 เท่าก็จะมากกว่า Spider TV ทำได้นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่า Spider TV เนี่ยเป็นแบบ AOE ไง แล้วเจ้า Scientist Mech เนี่ยเป็นโจมตี damage เดี่ยว เพราะฉะนั้นแล้วโหดกว่า Spider TV ได้นะครับ cooldown 0.1 แน่นอน อัพ max นะครับ ไม่ 0.1 ก็ 0.2 DPS เนี่ย โอ้โห ขอให้มากกว่า 28,000 นะครับ ขอให้มากกว่าตัวนี้ และปิดท้ายที่รัศมีการโจมตี 50 ครับ อันนี้ผมเดานะเพื่อนๆ ก็จะมีในส่วนของ status ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราปัด status ทิ้งไป เรามาเพิ่มเติมในเรื่องของความสามารถพิเศษนะครับ status ก็ส่วนหนึ่ง ความสามารถพิเศษก็ส่วนหนึ่ง ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ย ผู้พัฒนาจะเล่นอะไร อันนี้ผมเดาไม่ได้เลยนะ จะเพิ่มกิมมิคมาเป็น AOE ก็ไม่ใช่ครับผม เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาไม่ได้ AOE เลยนะครับ เป็น damage เดี่ยวแล้วจะใส่แบบ splash เข้ามามันก็ไม่ใช่อีกนะครับ ทีนี้จะใส่มาแบบอย่างอื่นได้ไหม ผมคิดภาพไม่ออกเลยนะครับ ในเรื่องของการที่เขาไม่โดน stun เนี่ย มันไม่โดนอยู่แล้วประเภท Movable นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน หวังว่าผู้พัฒนาจะมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ มาให้เราได้เล่นกันนะครับ เรื่องสุดท้าย Endless Rank นะครับผมจะถูกอัปเดตเข้ามาบริเวณจุดที่ผมยืนนี่แหละ ใกล้เคียงกับ Trading Plaza นะครับ ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกว่าภาพ อ๋อ โอเค ถูกและตรงกันนะครับผมก็สามารถปลดล็อกความสามารถได้นะครับทำให้เราไต่ Endless ทำให้เราไต่ Endless ได้ไกลขึ้นนะครับเพื่อนๆ ปลดล็อก perk นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าเป็น perk เหมือนกับเกม Identity V หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่คนละส่วน เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูอัปเดตจริงอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมโดยภาพรวมก็มีประมาณนี้unit 2ตัวพร้อมกับ Endless Rank นะครับผม